ครับ นี่ก็เป็นสวนนะครับยางแต่นึ่งจะได้มารักษาไว้มาติดแล้วนะครับ โอ้ครับนี่ครับน้ำยางมาแล้วเนอะโอ้ไหลแล้วครับ วันนั้นนี่ บ่มีเลยนะครับ มีอยู่ครับมีน้อย ตรงนี้ ยางลงน้อยยนนะครับ นะครับ การรักษารอบที่สองนะครับ โอ้น้ำยางมาแล้ว ครับผม โอทูนะครับ ต้นได้แหมก้อเนี่ย เจ้าของสวนเสาะหาต้นอยู่นะครับ นะครับสวนลุงน้อยยนนะครับ น้องเขียวหรือวัน หนองดันครับ